ด้วยหมคะน้อยก่อนว่าซานไปอีกหน่อย โดยขอบอร์โทบนส์ซ่องห้มค้เดชทีสิบพันหมากไม้ีกกบหนึ่งโดยขอใจลายเด้อทุกค้าใครอยากเปลีป่ยนแฟนหมคะสิซื้อสวยแมคะน้อยก่อนว่าซานไปอีกเนาะตามเงเด็ดแท้มคะอินบ็อก<ค>่เม่อหหหไหร่จะเอาอินบ็อก่ม่ค้าไ้ใอ่ันหมดคะอินบ็อก,กถ้าไผหผ่้ถ้าไผเสีเอา สนลกเด้อลูกค้าลูกค้าจ๋าเชฟผมมารัวเจ๋าลูกค้าสบายดีร้อยสบายดีร้อยลูกค้า